สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ วันนี้ปุ๋ยจะพามาดูเจ้าตัว Everest Sport นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนะคะ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าในวันนี้แล้วค่ะ มาดูกันค่ะว่าน้องปุ๋ยแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับชุดแต่งที่แต่งให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะได้เจ้าตัว Everest แบบแต่งครบรอบคันแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก นะคะ หรือจะเข้ามาหาน้องปุ๋ยได้ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะ